สวัสดีค่ะ มื้อนี้เฮ็ดราดหน้าไก่เส้นหมี่ค่ะ เอาไอ้ถั่วลันเตาเป็นผักแทนเนาะค่ะ กับข้าวโพดอ่อน ผัดไก่ใส่เห็ดหอมค่ะ เห็ดราดหน้าเป็นเส้นหมี่ขาวค่ะ ไปเบิ่งวิธีผัดวิธีทำกันเลยเนาะค่ะ อันนี้เป็นอกไก่ค่ะ สันในเป็นอกเป็นสันใน อกที่เป็นเส้นนะคะ ใส่เห็ดหอม เป็นราดหน้าแต่ว่าเอาเส้นหมี่เนาะค่ะ อันนี้คือข้าวโพดกับถั่วลันเตาเฮาล้างไว้สิแช่สิเป็นผักค่ะ แทน อันนี้คือแป้งค่ะ แล้วก็ กระเทียมที่สิผัดเนาะค่ะ ผัดราดหน้า ผักก็เป็นนี่นะคะข้าวโพดกับถั่วลันเตา เฮ็ดดัดแปลงไปเนาะค่ะบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดเมนูหยังเนาะค่ะ อยากกินแนวใดก็เฮ็ดไปแนวนั้นไปเบิ่งวิธีผัดกันเลยค่ะ ซอสฝาเขียว ราดหน้าไก่ค่ะวันนี้อร่อยอร่อย ราดเส้นหมี่ ราดข้าวก็ได้ราดเส้นหมี่ก็ได้ค่ะแล้วแต่ คนชอบ แต่วันนี้เราจะราดเส้นหมี่ อันนี้คือใส่แป้ง ไปดูผัดเส้นหมี่ต่อค่ะ อันนี้คือผักค่ะ ผักที่จะใส่ราดหน้า เอาข้าวโพดกับถั่วลันเตาหวาน สองอย่าง คนอื่นเขาไม่กินเรากินคนเดียว คนอื่นเขาไม่กินผัก กินแต่เส้นหมี่ราดหน้าไก่ เสร็จแล้วลวกนานไม่ได้เดี๋ยวสุกไปค่ะเป็นอันว่าจบแล้วเนาะค่ะเสร็จแล้วค่ะราดหน้าไก่ ใส่เห็ดหอมเนาะค่ะเป็นราดหน้าเส้นหมี่มื้อนี้เป็นหมี่ขาวค่ะ แล้วก็ผักของเฮาเฮาใส่ถั่ว ลันเตาหวานแล้วก็ข้าวโพดอ่อนเนาะค่ะ จบคลิปแค่นี้แหละค่ะขอบคุณหลายๆก็มาติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ฝากช่องคือเก่าเนาะค่ะ ส่ำนี้แหละค่ะสวัสดีค่ะ